ไปครับ ตอนนี้เราลงเรือมาแล้ว ลงจากเรือเฟอร์รี่มา ตอนนี้เราถึงเกาะช้างแล้ว เกาะช้างแล้วนะครับ ตอนนี้อู้รถรอกลับก็เยอะมากเลยครับ รถรอกลับ นี่นะครับ รถรอกลับเกาะช้างโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับทั้งชาวต่างชาติด้วย ก็เยอะแยะเลย ครับ ชาวต่างชาติเยอะแยะเลยรถเยอะมาก ครับตอนนี้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ เราเพิ่งมาตอนนี้เราจะ ขึ้น รถ เพื่อไปที่พักนะครับ ก็ใช้เวลาพอประมาณดูนะครับ ทะเลทะเลน้ำ ใสมาก โอ้โห สวยมากเลยครับทะเล เอานะครับ เรือเทียบท่าเสร็จนี้ครับ เรืออีกลำกำลังจะมาเทียบท่า ครับโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรนะครับ เยอะเยอะเยอะ ครับ ขนาดเป็นวันธรรมดานะครับ นักท่องเที่ยวยังเยอะเลย ดูนะครับ นี่นะครับ เรือเรา เรือเฟอร์รี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ เรือจะเทียบท่าแล้ว มาแล้วครับ เฟอร์รี่เทียบท่า มาแล้วครับมาแล้วครับ เรามาดูการเทียบท่าเอาเรือเข้าจอดนะครับ ดูนะครับดูนะครับ การจอดที่สวยงามมากเลยครับ ค่อยๆลงนะครับ ลงเรียบร้อยนะครับ ครับนี่คือรถที่เรา จะเดินไปแล้วครับ รถที่จะพาเราไปที่พัก ขึ้นคันไหนก่อนก็ได้ไปก่อนนะครับคันไหนเต็มจำนวน มาแล้วครับครับตอนนี้จะขึ้นรถแล้ว
2 3 4 5 6 7 8 9 10
นะครับไปแล้วครับ ขึ้นรถตู้แอร์เย็นๆนะครับ เย็นฉ่ำๆเลยนะครับ มาแล้วครับ เราจะไปที่พักแล้วนะครับ ไปแล้วครับอ้าวครับผมบ๊ายบายหน่อย เราจะไปที่พักแล้วนะครับ เออนะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้กำลังจะไปที่พักนะครับ
พักอยู่แซ่
อะไรนะ
โอเคครับ เจ๊ ไปแล้วครับ ตอนนี้เราจะไปที่พักกันแล้วครับ เราได้นั่งรถตู้ตอนเย็นๆ ครับ สุดยอดครับ ไปแล้วครับ ไปที่พักนะครับ ตอนนี้ครับ เดินทาง
ขึ้นเขาแล้ว
ขึ้นเขาลงห้วยไหมครับ ให้ดูบรรยากาศภายในรถนะครับ แทนแทนยิ้มด้วยนะครับ จ๊ะเอ๋ คุณป้าสมัครน้ำลายแล้วครับ
หัวขวัญคุณครูนั่นล่ะ
อ้าว หัวขวัญผมแล้วครับ ไม่น่าเลยผม เราจะเอาไปต่อกัน
โอ้ย ขึ้นเขาแล้วคุณครู
พี่ก้องจ๋า
เขาเนี่ยน่ะ บ้านเขาก็มีเขานี่เด้
นะครับ ขึ้นเขาแล้วนะครับ ขึ้นเขา ขึ้นเขาลงห้วยเราไปหมดนะครับ
ขึ้นอย่างเดียวใช่ไหม
เอาละครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่พักนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้ว
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
ครับ บรรยากาศที่พักเรา ถึงแล้วครับ ที่พักของเรานะครับ ที่พักของเราถึงแล้วนะครับ
ฝนตกจังเลย
เนาะ เหมือนฝนจะตกเลย นะครับ มาดูวิวที่พัก ก็จะชายหาดเล็กน้อย อากาศดี ครับ จ๊ะเอ๋
แฟนกันเป็นกลุ่ม
<laughs> อันนี้น้ำอะไรนะครับ
น้ำกระเจี๊ยบค่ะน้ำไหมคะ
น้ำกระเจี๊ยบ งั้นก็จะใช้คำว่าหวานเจี๊ยบนะครับ ชิมน้ำกระเจี๊ยบนะครับ สดชื่น ไปแล้วเรากำลังจะไปกินข้าวทานข้าวกันนะครับ มาดูเมนูหลัก ทานข้าว ครับ นะครับ ครับทานข้าวแล้วนะครับ